กราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมื้อนี้บ่าวชายน้อยสิพาทุกคนมาเบิ่งมาชม บรรยากาศการเฮ็ดเวียกรวมเนาะ เป็นถมทาง พายชลประทานรวมของบ้านเนาะ บ่าวชายน้อยก็หับหับดัน เป็นการกุศลเนาะ ชาวบ้านก็ ร่วมแรงร่วมใจกันมา ออกแรงงานรวมกันเนาะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
อันนั้นรถฮะ
เออ
อันนี้ในเฮ็ดทางอันเฮ็ดทางท้ายอันห้องละคุ้ย
แมนแมนแมนเพื่อน
มื้อนี้เฮ็ด
เป็นพระอาจารย์ผู้ที่
นำพา
นำพา
อาจารย์หวัง เนี่ยพอมอน เนี่ยปู่มอนนะสิ
อืม
ประทายเพิ่นแน่ ฮั่น
กันยาปู่เนาะเพิ่นก็มานำเนาะมื้อนี้เนาะ มาเป็นประธานเพิ่น มื้อนี้ก็ว่าสิให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะมื้อนี้เนาะ สภาพผลเป็นใจก็สิได้ถมเลยเนาะทุกคน
ความแห้ง ความแห้งของมันว่าจุดออก จุดต้นไม้ใหญ่ แห้งเนาะ แห้งขนาดเนาะ ตอนนี้กำลังเฮ็ด ปัวแปลง ตั้งกล้องตั้งกล้อง ฮะ บ่ถ่ายวิดีโอ อัดคลิปวิดีโอ เปิดช่อง เปิดช่องเพิ่นว่า คือใช่ครับ คือ ต้องแม่แม่นบ่ได้อยู่ไส เนาะ เป็นไดรู้สึกจั่งใดเมื่อยบ่
ฮะ
เมื่อยบ่
<laughs> บ่เมื่อยบ่เมื่อย
<laughs> บ่เมื่อยมาเฮ็ด
กำลังใจหลายคน
กำลังใจหลายบ่โอ้ดีดีดีช่วยเหือช่วยแรงกันเนาะสามัคคี
เออ สามัคคี เออสามัคคีเฮ็ดอันนาทางนี่แหละนี่ขวา
เออ
ข้ามน้ำนี่
เฮ็ดทางความเนาะ
เวลาฝนตกน้ำ
อืม
หลายนี่มันไปมาบ่สะดวก
แม่น
แปลว่าผู้นำหน้าพาทางนี่นะครูเลวังพร้อมคณะเพิ่นนั่นแหละ
เออยาคูอยู่วางเนาะผู้ใดเพิ่นนั่ง
เพิ่นเป็นผู้นำ เห็นออกคนญาติโยมนี่ลำบากในการไปมา มันบ่สะดวกสบายอดบ่ได้
อืมอ่า
เลย เลยเฮ็ด เออเฮ็ดไปซะก่อน
แม่นแม่น
เออมันได้เที่ยวไปสำใดหรือว่า
เฮ็ดไปซะก่อนเนาะ อืม
การตกบกพร่องได้แก้ไขตามหลัง
เออเออ
นะ เออ
ฮะ
เพราะว่า
ก็ช่วยเหือช่วยแรงกัน
เออ อันน่ะกำลังใจหรือว่าพี่น้องเฮาอยากมาประกอบส่วน
แน่
เออซอยเหลือหรือว่าอุปโมทนาน้ำเพิ่นก็ได้
หาประกอบส่วนให้เพิ่นได้เด้อนี่ทางช่องเพิ่นนี่เนาะ
เออแล้วแต่แล้วแต่สิมี ขนาดน้ำใจสำใดเพิ่นบ่ได้ว่า เอ่อพัน ห้าร้อยบาทบ่หรือว่าสิบพันเก้าพันก็แล้วแต่มาประกอบส่วนก็เป็นการดีนะ
อืม
เนาะช่วยกัน
แม่นแม่นแม่น
สะดวกก็สะดวกพวกคนแต่การไปมานี่แหละนี่ค้าขายอันน่ะตลาดดงเฮานี่บ้านใหญ่ไปหาตลาดดงนี่มันก็สะดวกเนาะ เออ พวกเฮามาเฮ็ดนี่สองมื้อเลยนี่สองมื้อมื้อที่สองนี่เออ
อืมสองมื้อมื้อที่สองเนาะมื้อที่สองนี่ได้ท่อ
เออมื้อที่สองนี่
อ่า
อันน่ะสิได้ถมพร้อมนี่
ได้ท่อพร้อม เออ
เอออันน่ะแปลว่า อันน่ะเขาเจ้าโบกแปลงท่อแล้วเทพื้นแล้วแหละจะได้ถมเลยเอารถฟอร์ดมาถมเลยนี่
อืม
ปกติว่าที่ได้เที่ยวบ่ได้หึงเลยนี่ประมาณ อันน่ะหกโมงแลงนี่ย่านได้ไปได้ได้ไปได้
อ้าว อ่าปกติได้เที่ยวนี่บ่เฮิงเนาะบ่เฮิงจักมื้อสิจักมื้อนี่
เออ หกโมงแลงที่ได้เที่ยวนี่
หกโมงแลงมื้อนี้บ่โอ้อ่า
มื้อนี้ รถเพิ่นถมนี่แล้ว
ถ้ารุ่นนำกันเนาะถ้ารุ่นนำกันเด้อนี่
ไปได้ ไปได้ พูดแห่งก่อนเออ
เออถ้าให้โป่งแห้ง
ว่า เออพูดแห่งก่อน โอ้ไปได้อยู่ทางทางกลางไปได้ รถนี่ รถแล้วมาใหม่
เอาใหม่เอานะซื้อใหม่เด้อ แม่ใหญ่เนาะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าแล้ว
กบกอก
พวกนั้นไปบ่รอดแล้วก็ได้โน่น มันบังคับว่านะกลุ่ม มันนะผมยังเพิ่นก็ นาโต้ ผมนาโต้เพิ่นบังคับอยากให้เขาเฮ็ดตามมันเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าพวกนี้ โดนอ่ะอันนั้นนายก นายก
พูดจากของซองพันเมื่อย อ๋อของเหนื่อยออกแรงงานนะบ่ธรรมดาในของเหนื่อย ก็มีส่วนร่วมอยู่เด้อนี่ได้ <laughs> มาเฮ็ดอันนั้น มาส่วนดินซุปเปอร์รถดาม รู้สึกอะไร รู้สึกอะไรเมื่อยบ่ เมื่อยบ่มานี่มามาเพื่อหยัง
เสียลงโศกเลย
รู้สึกอะไรขับรถน่ะ ย้านบ่ <laughs>
โอ้ยคนเป็นที่ได้
ก็จะตลกเจ้า ว่านี่ไข่ให้ไปบอกรถก็ห่วยไว้ เอาเก็บหินไว้เฮ็ดหยังนี่ <laughs> อ๋อ เอาหินก้อนใหญ่ๆใส่เนาะ
แหงน้ำหินหิน เอา
พระเจ้าศรัทธาเพิ่นเนาะเจ้าภาพเพิ่น
โอ้พาย
มาจะเลี้ยง
พระอาจารย์
ทงคือแท้
ในวัดเนาะ
จะเลี้ยงที่อยู่ข้างเพิ่นก็แล้วแต่กับลุงเลินนั่นกับลุงโนได้ใช้
อ่ายาคูยาพ่อยาพ่อหมอนเนาะ
เอออยู่ข้างเพิ่น อยู่ข้างเพิ่น
โอ้ก็
พายพาย น้อยอยู่ข้างย่านะก็ข้างหลวงปู่ นี่มานั่งนี่มายืนนี่เนี่ยปู่บ่เนาะ
<laughs>